ในระบบดิจิตอล2และ 3 มิติทั้งเสียงอังกฤษและภาคไทย
พิมพิชยาวัฒนามนตรีรองอันดับ1 2006 ค่ะ เวทีการประกวดมิสทีนไทยแลนด์ 2011
เอ ออ่ะแล้วลูกลองพูดดูดิพูดด้วยใส่อารมณ์เลย แล้วลูกพูดว่า แม่ทิ้งหนูทำไม ลูกพูดเลยอ่ะ พูดเลย พูดออกมา <laughs> อย่ายิ้มนี่ ลูกต้องร้องแล้วพูดด้วยพูดว่า แม่ทิ้งหนูทำไม เอาพูดดูดิ เอาพูดดูดิ
ร้องเพลงยังของแม่ได้แล้ว
แม่ทิ้งหนูทำไม
ไปป้อนอาบน้ำบ้านลูกไป
แม่ทิ้งหนูทำไม
นั่นแหละประมาณนั้นน่ะ
โอ้เก่งแล้วแสดงได้แล้วลูก
นั่นแหละประมาณนี้แหละ
ไม่ปล่อย ผมจะไม่ปล่อยคุณจนกว่าคุณจะหยุด
แม่ใจร้าย
ไม่ได้
อย่าร้องอย่ายิ้มนี่แม่ใจร้าย
แล้วทางนั้นอ่ะ
แม่ใจดำ
ไม่เอาแล้ว
แค่เนี้ย ไม่ทำให้ฉันคิดฆ่าตัวตายหรอกปล่อย แต่ตามฉันมาทำไม
เก่งแล้วเก่งแล้ว สามารถแสดงได้